นี่ตองนะ
พอจะลืมศึกษาดูว่า
ลุงยี่ห้ออะไรขอดูยี่ห้อหน่อยค่ะ ตองแปด
ตองแปด
ผสม
สวัสดีครับวันนี้ลุงตี๋ตะวันแดงนะครับมาอยู่ที่อำเภอทุ่งเสลี่ยมนะครับจังหวัดสุโขทัยนะครับมา ทำการพ่นตัวตองแปดนะครับที่แปลงนาของป้าออนนะครับ ครับป้าแปลงนาป้ามีปัญหาอะไร
ข้าวดีดจ้ะข้าวดีดเต็มร้อยเลยร้อยกืว่าด้วยซ้ำ
อ ม
แล้วพวกหญ้าวัชพืชล่ะป้า
วัชพืชนี่ไม่เท่าไหร่มีแต่ดีดเนี่ยเข้มข้นมากที่สุดเลย
มีแต่คือปัญหาหลักคืออีดีด
ข้าวดีดจ้ะ
ข้าวดีดข้าวหางข้าวละมานนะครับที่
ข้าวดีด จ้ะ
ค่ะ
อยู่ในแปลงนา
ก็คือเต็มนาเลย
ครับ
เต็มนา
เต็มนานะครับ
ที่เรา
เลย
ป้าเกี่ยวไปว่า
มาดูก่อนที่จะเกี่ยวเนาะ
ใช่
10 ไร่ได้แค่4 ตัน
สี่ตัน
อืมที่เหลือคือข้าวดีดทั้งหมด
ก็คือที่เหลือเป็นข้าวดีดหมด ครับ ตอนนี้ก็กำลังฉีดพ่นอยู่
ปัญหาใหญ่ ปัญหาใหญ่ของชาวนาเลยนะคะข้าวดีดข้าวเด้งวัชพืชเป็นตัวการทำให้ผลผลิตตกต่ำ
ครับ ครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาตัวตองแปดมาช่วยนะครับเดี๋ยวเราจะช่วยได้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับเดี๋ยวเรามาตามกันช่วงหลังหว่านข้าวเป็นระยะระยะไปนะครับจนกว่าจะเก็บเกี่ยวนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน
ค่ะ ใช่ค่ะ อืม ค่ะ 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 ค่ะเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการฉีดพ่นเลยนะคะ
ก็เป็นรถแขกนะครับที่ใช้ฉีดพ่นนะครับคือจะสามารถตั้งระดับได้โดยที่ไม่ต้องให้สูงมาก น้ำยาก็จะพ่นลงน้ำเลยละอองก็จะไม่ปลิวไปไหนนะครับ จะลงน้ำโดยตรงเลย อันนี้เราก็จะหมักไว้ป้าคำนวณไว้หมักกี่วันครับ
หมัก10 วัน
10 วันนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาหว่านข้าวกัน แล้วก็เดี๋ยวหลังจากนั้นเรามาตามดูผลงานข้าวดีดกันนะครับที่ แปลงนาป้ามีอยู่ 3-4 แปลงเนาะ
ได้
เดี๋ยวเรามาดูกันคือข้าวดีดเต็มร้อยทั้งนั้นเลย แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะช่วยลดข้าวดีดได้เท่าไหร่นะครับ